ตลาดซื้อขายนักเตะได้เปิดตัวขึ้นมาแล้วอย่างเป็นทางการ และหงส์แดงลิเวอร์พูลก็ตกเป็นข่าวพัวพันกับนักเตะมากหน้าหลายตาในช่วงซัมเมอร์นี้ ล่าสุดลิเวอร์พูล เอ็กโคสื่อวงในของสโมสรก็ได้รายงานข่าวถึง หก นักเตะตัวเต็งที่จะตบเท้าเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ อัปเดตล่าสุดในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ SO Report by Sir-Oh จึงอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูเรื่องดังกล่าวกัน แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ กับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ ก่อนอื่นเพื่อความเข้าใจที่ตรงกัน ผมอยากจะขออธิบายโดยสังเขปก่อนว่า คลิปนี้ผมไม่ได้จัดอันดับขึ้นมาเองตามความคิดหรือความชอบส่วนตัวแต่อย่างใดนะครับ หากแต่อ้างอิงมาจากการรายงานข่าวของทาง ลิเวอร์พูล เอคโค ซึ่งพวกเขาก็ใช้อัตราต่อรองจากบ่อนรับพนันอย่างถูกกฎหมายของทาง Sky Bet ของประเทศอังกฤษมาเป็นตัวอ้างอิงอีกทอดหนึ่ง ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า หก นักเตะที่มีโอกาสตบเท้าเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์มากที่สุดในช่วงซัมเมอร์นี้ จากมุมมองของทาง เอ็กโค และ Sky Bet ดังกล่าวจะมีใครกันบ้าง อันดับที่ หก ซานเดอร์ เบิร์ก จากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด แทงหนึ่งจ่ายห้าไม่รวมทุน หากเพื่อนๆจำกันได้เบิร์กเคยตกเป็นอดีตเป้าหมายเก่าของลิเวอร์พูลตั้งแต่ย้อนกลับไปสมัยที่เจ้าตัวยังค้าแข้งกับต้นสังกัดเก่าอย่างเก๊งในประเทศเบลเยียมแล้ว อย่างไรก็ตามในตอนนั้นลิเวอร์พูลก็ไม่สู้ค่าตัวของนักเตะทำให้สุดท้ายกลายเป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่เข้าป้ายคว้าชิ้นปลามันไปครองด้วยค่าตัวเป็นสถิติของสโมสรถึง ยี่สิบสอง ล้านปอนด์เมื่อเดือนมกราคมในปี สองพันยี่สิบ ทั้งนี้เบิร์กได้เซ็นสัญญากับดาบคู่ยาวถึง สี่ ปีครึ่งทำให้สัญญาของเขากับสโมสรจะไปสิ้นสุดลงในเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสี่ หรือหมายความว่ายังคงเหลือสัญญากับทีมอีก สาม ปีด้วยกัน ทว่าจากการที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดต้องตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลที่ผ่านมาล่วงไปสู่ลีกแชมเปี้ยนชิพก็ทำให้นักเตะดาวเด่นของพวกเขาอย่างทางเบิร์กกลับมาเป็นที่สนใจของลิเวอร์พูลอีกครั้ง หากเราย้อนกลับไปดูประวัติของเยอร์เก้น คล็อปป์ในอดีตที่ผ่านมากับการคุมทีมลิเวอร์พูลก็จะเห็นได้ว่าเขามักจะเซ็นสัญญากับนักเตะที่มีคุณภาพจากทีมที่ตกชั้นอยู่บ่อยครั้ง ไม่ว่าจะเป็นในรายของจอร์จินิโอ ไวนาลดุมมาจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ด เซอร์ดานชากิลี่จากสโต๊กซิตี้ และแม้กระทั่งแอนดรูโรเบิร์ตสันจากทางเฮาซิตี้ ซึ่งต่างก็เป็นการเซ็นสัญญาที่คุ้มค่า ประกอบกับสถานการณ์ณปัจจุบันที่ทีมกำลังต้องการมิดฟิลด์ตัวใหม่เข้ามาเสริมทัพ หลังการอำลาสโมสรของไวนาลดุม ก็ทำให้เบิร์กกลายมาเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไม่น้อยสำหรับพวกเขา อันดับที่ ห้า เจดอน ซานโช จากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แทงหนึ่งจ่ายห้าไม่รวมทุน อันที่จริงแล้วนี่คือเป้าหมายแต่เดิมของลิเวอร์พูลอีกเช่นเดียวกัน และตกเป็นข่าวว่าได้รับความสนใจจากพวกเขามาโดยตลอด แทบจะทุกช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะเลยก็ว่าได้ เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วทั้งลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็พยายามอย่างหนักในการเซ็นสัญญากับเขา แต่สุดท้ายก็ไม่สู้ค่าตัวของนักเตะที่สูงลิ่วถึงหลัก หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์กันเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามผลงานของซานโชในฤดูกาลที่ผ่านมานั้นก็ drop ลงไปเล็กน้อย เมื่อทำได้ แปด ประตูกับ สิบสอง แอสซิสต์จากการลงสนาม ยี่สิบหก นัดในบุนเดสลีกาไม่ได้เปรี้ยงป้างขั้นสุดเหมือนฤดูกาลก่อนหน้านั้น นั่นก็ทำให้ค่าตัวของเขาลดลงมาอย่างมีนัยสำคัญอยู่ที่ตัวเลขระดับ เจ็ดสิบเจ็ด ล้านปอนด์เท่านั้น นอกจากนี้ทางดอร์ทมุนด์เองก็ต้องการความกระจ่างชัดในเรื่องของสถานการณ์อนาคตของซานโชก่อนการเก็บตัวช่วงปรีซีซั่นและได้ขีดเส้นตายเอาไว้ในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้ ทั้งนี้แม้อัตราต่อรองอย่างบ่อนนักพนันอย่างถูกกฎหมายในประเทศอังกฤษจะทำให้เขาเข้ามาเป็นหนึ่งในตัวเต็งของนักเตะที่มีโอกาสตบเท้าเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ได้ทว่าทีมที่น่าจะมีโอกาสในการเซ็นสัญญากับเขามากกว่าในช่วงซัมเมอร์นี้ก็คือคู่อริตลอดกาลของหงส์แดงอย่างทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของโอเล่กุนนาโซชานั่นเอง อันดับที่สี่ อีฟ บิสซูมาจากไบรตันแทงหนึ่งจ่ายสี่ไม่รวมทุน นี่เป็นอีกตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับลิเวอร์พูลเลยก็ว่าได้ หลังจากทีมกำลังมองหาผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์เข้ามาอุดช่องว่างจากการย้ายทีมออกไปของไวนาวดุม ชื่อของบิสซูมานั้นเรียกได้ว่ามาแรงแบบสุดๆในช่วงต้นซัมเมอร์ที่ผ่านมา หลังจากเจ้าตัวมีพร้อมทั้งพรสวรรค์ส่วนตัว และประสบการณ์บนเวทีพรีเมียร์ลีกทำให้เขาจะไม่ต้องเสียเวลาในการปรับตัวเข้ากับฟุตบอลอังกฤษ อย่างไรก็ตามจากการที่ไบรตันมีความพยายามจะโก่งค่าตัวของนักเตะให้สูงเกินกว่าความเป็นจริงไปมาก ไล่ระดับขึ้นมาตั้งแต่ สี่สิบ ล้านปอนด์ที่ว่าสูงแล้ว แต่ก็มีการเพิ่มข้อเรียกร้องขึ้นไปอีก แต่ระดับ ห้าสิบ ล้านปอนด์กันเลยทีเดียว นั่นทำให้ทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์ตัดใจยอมถอนตัวจากดีลนี้ เพราะมองว่าไม่สมเหตุสมผลในด้านการเงิน ทำให้พวกเขาเริ่มเบนเป้าหมายไปมองหานักเตะคนอื่นแทนทว่าล่าสุดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเมื่อเห็นลิเวอร์พูลอาจจะไม่เล่นด้วยแบบนั้น ก็ทำให้แดนแอชเวิร์ธผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคของทางไบรตันได้ออกมาอ่อยทีมของเยอร์เก้น คล็อปป์อีกครั้งว่าพร้อมจะรับฟังข้อเสนอสำหรับบิสซูมาหากได้ตัวเลขที่เหมาะสม เราอยู่กับความเป็นจริง หากมันมีหนึ่งในสโมสรระดับท็อปติดต่อเข้ามา มันก็จะเป็นการย้ายทีมที่วิเศษของนักเตะเลยนะ หากเรื่องของการเงินเหมาะสมแล้วล่ะก็เราก็ไม่มีปัญหาอะไร แอชเวิร์ธกล่าว ด้วยเหตุนี้ทำให้การคว้าตัวบิซูมาของลิเวอร์พูลยังคงมีความเป็นไปได้ และทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดก็ได้ยืนยันว่าหงส์แดงให้ความสนใจในตัวดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีอยู่จริง อันดับที่สาม คีลิย็อง เอ็มบัปเป้ จากปารีสแซงต์แชร์แมงแทงหนึ่งจ่ายสี่ไม่รวมทุน นี่น่าจะเป็นหนึ่งในรายชื่อที่น่าแปลกใจมากที่สุดในลิสต์นี้เลยก็ว่าได้ เพราะในมุมมองของคนทั่วไปแล้ว ซึ่งหนึ่งในนั้นก็รวมถึงตัวของผมเองด้วย ไม่คิดว่ามันจะสามารถเกิดขึ้นได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ ทว่าหากเรามาดูอัตราต่อรองของบ่อนรับพนันอย่างถูกกฎหมายในประเทศอังกฤษก็จะเห็นได้ว่าชื่อของเอ็มบัปเป้กับลิเวอร์พูลนั้นไม่เคยหนีห่างออกจากกันได้เลย ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าตัวของนักเตะเองไม่เคยปกปิดความชื่นชมที่มีต่อทีมดังจากเมอร์ซีไซด์และโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวกุนซือของพวกเขาอย่างเยอร์เก้น คล็อปป์ เรื่องดังกล่าวสะท้อนออกมาให้เห็นอย่างชัดเจนจากการออกมาให้สัมภาษณ์ต่อสาธารณะของเจ้าตัวหลายต่อหลายครั้งทำให้อนุมานได้เลยว่าเอ็มบัปเป้มีใจให้กับลิเวอร์พูล ประกอบกับสถานการณ์เรื่องสัญญาของเขากับทางปารีสแซงต์แชร์แมงที่เหลืออยู่อีกแค่เพียงปีเดียวเท่านั้นและตัวของนักเตะเองก็ยังคงตอบปฏิเสธการต่อสัญญาฉบับใหม่มาอย่างต่อเนื่องนั่นทำให้ข่าวลือที่เชื่อมโยงตัวเขากับลิเวอร์พูลและรวมถึงเรอัลมาดริดก็ยังคงมีออกมาอยู่ตลอดแต่หากเรามาดูตัวเลขทั้งค่าตัวและค่าเหนื่อยของเขาแล้วส่วนตัวผมก็ไม่คิดว่าดีลนี้จะสามารถเกิดขึ้นได้จริง อันดับที่สอง อารอน แรมซี่แทงหนึ่งจ่ายสามไม่รวมทุน สำหรับในรายของแรมซี่นั้นเริ่มมีกระแสข่าวพัวพันกับลิเวอร์พูลออกมาตั้งแต่เมื่อเดือนมีนาคมเป็นต้นมาหลังจากเจ้าตัวถูกลดบทบาทในทีมของยูเวนตุสลง ด้านฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งก็ออกมายืนยันว่าตัวนักเตะเองต้องการย้ายออกจากเมืองตูรินและสโมสรก็ไม่มีความคิดที่จะขวางทางการย้ายทีมของเขาด้วย ขณะที่ทางตุตโต้ยูเว่สื่อจากแดนมักกะโรนีก็รายงานข่าวสำทับไปอีกด้วยว่าเบียงโคเนลี่ยินดีจะตอบรับข้อเสนอที่เพียงสิบล้านปอนด์เท่านั้นสำหรับแรมซี่ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ลิเวอร์พูลพร้อมจะจ่ายได้ ข้อดีของเขาก็คือการผ่านประสบการณ์ในเวทีพรีเมียร์ลีกมาแล้วอย่างโชกโชนกับทางอาร์เซนอลและจะช่วยตอบโจทย์ในเรื่องของการทำประตูจากแผงมิดฟิลด์ที่ลิเวอร์พูลขาดหายไปได้เป็นอย่างดี นั่นทำให้หงส์แดงก้าวขึ้นมาเป็นทีมเต็งหนึ่งที่จะได้ลายเซ็นของเขาเหนือกว่าคู่แข่งอย่างทางอาร์เซนอลที่อัตราต่อรองอยู่ที่แทงหนึ่งจ่ายห้าไม่รวมทุนเอเวอร์ตันแทงหนึ่งจ่ายหกไม่รวมทุนและเวสต์แฮมยูไนเต็ดแทงหนึ่งจ่ายเก้าไม่รวมทุน ทว่าหากเรามาทำการวิเคราะห์กันถึงดีลนี้ลงลึกลงไปแล้วล่ะก็ด้วยอายุของเขาที่แตะหลักสามสิบปีเข้าให้แล้วผมก็ไม่เชื่อว่านี่จะเป็นเป้าหมายที่ลิเวอร์พูลต้องการดึงตัวมาร่วมทีมอย่างจริงจัง อันดับที่หนึ่ง ฟลอเรียน นอยเฮาส์ จากโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคแทงแปดจ่ายสิบสามไม่รวมทุน สำหรับอันดับที่หนึ่งในลิสต์นี้ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายท่านคงจะพอคาดเดากันได้โดยไม่ต้องรอให้มาถึงตรงนี้หลังจากนอยเฮาส์ตกเป็นข่าวพัวพันกับลิเวอร์พูลมากที่สุดในช่วงเวลานี้เลยก็ว่าได้ เพราะไม่ว่าจะเป็นทางเจมส์เพียสนักข่าววงในมือหนึ่งของลิเวอร์พูลที่ปัจจุบันทำงานให้กับ The Athletic สื่อยักษ์ใหญ่ของประเทศอังกฤษหรือแม้กระทั่งฟาบริซิโอ โรมาโนเองต่างก็รายงานข่าวไปในทิศทางเดียวกันหมดแล้วว่าทีมของเยอร์เก้น คล็อปป์ได้ทำการติดต่อไปหาเอเย่นต์ส่วนตัวของห้องเครื่องวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้แล้วแม้ว่าจะยังไม่ได้เปิดฉากพูดคุยกับทางกลัดบัคในเรื่องค่าตัวที่เหมาะสมของเขาก็ตาม ทั้งนี้มันก็เป็นที่คาดหมายกันว่าการดำเนินการทุกอย่างนั้นจะเริ่มต้นขึ้นหลังศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือยูโร สองพันยี่สิบ จบลงหลังตัวนักเตะกำลังช่วยทีมชาติเยอรมันในทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวอยู่ อย่างไรก็ตามมันก็มีรายงานข่าวจากทางบิลสื่อชื่อดังแห่งเมืองเบียร์ที่อ้างว่าตัวนอยเฮาส์เองก็ได้ตัดสินใจไปแล้วว่าจะอยู่กับทางกลัดบัคต่อไปอีกอย่างน้อยหนึ่งปีด้วยกัน ดังนั้นแล้วแม้ว่าเขาจะเป็นเต็งหนึ่งแบบนอนมาแต่เราก็ต้องมาติดตามดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดว่าสุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลจะสามารถคว้าลายเซ็นของนอยเฮาส์มาครอบครองในช่วงซัมเมอร์นี้ได้หรือไม่อย่างไรแล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ใต้คลิปเลยแล้วไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ